ก็เชิญเถิดอย่างนี้นะ <laughs> เพราะว่าในส่วนของบาปอกุศลทั้งหลายนะ ถ้ามีความอยากความโกรธความสงสัยมีมานะมีทิฏฐิอีโก้สูงลิ่วเลยนะ นะเขาเรียกอีโก้ใช่ไหมเออ ไม่ใช่อีโก้นะอีโก้ <laughs> สูงสลิบลิ่วเลยจนกระทั่งว่านะ ไม่ยอมนะไม่ยอมฟังใครไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งนั้น มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะอันเนี้ยถามว่าให้คุณหรือให้ประโยชน์หรือว่าให้โทษมากกว่ากัน
ให้โทษมากกว่า
เออคนที่มีลักษณะอย่างนี้แหละเดี๋ยวให้เขาไปพิจารณาไปขัดไปเกลาของเขาออกเองนะ <laughs> ต้องรู้ตัวเองเพราะว่ามันให้โทษนะโดยมากมันให้โทษ มันไม่ได้ให้ประโยชน์เลยสิ่งที่ให้ประโยชน์ก็คือสิ่งที่จะต้องคิดดีพูดดีทำดีถูกไหมฮะไอ้คำพูดตรงนี้เราได้ยินมานานแล้วเนาะคิดดีมันก็ต้องพูดดีแหละใช่ไหมคิดดีมันก็ต้องทำดีแหละถูกไหมฮะเพราะว่าการคิดเนี่ยมันทำให้กายวาจาเนี่ยเคลื่อนไหวตามอำนาจของความคิดที่ดีใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าหากว่า เจตนาเจตสิกเข้าไปประกอบกับ บุญซึ่งเป็นอโลภะอโทสะอโมหะใช่ไหมตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เป็นเรื่องของการกระตุ้น ในเรื่องของการคิดดีพูดดีทำดีเกิดขึ้นมา นี้จะทำอย่างไรล่ะเพราะว่าสันตานะเนี่ยสันตานะที่มันเน่ามันเสียนะเพราะว่าหมักดองไว้นานใช่ไหมอาสวะไหลอยู่ไม่รู้จบ โอคะกลบทับถม ให้จมดิ่ง โยคะเข้าประกอบติดแน่นจริง คันธะยิ่งเกี่ยวคล้องให้มองมัว อุปาทานก็ไม่เบาเข้ายึดมั่น นิวรณะชะกันให้ปวดหัว อนุสัยไงนอนเนื่องไม่รู้ตัว สังโยชน์ชั่วผูกดึงติดตรึงตรา กิเลสนั้นนาตั้งพันห้าพาเศร้ามอง พักงามผ่องสดใส ไม่หันษา อกุศลสังคหะแสดงมา ทั้งเก้าหมวดนั้นนาพาเศร้าจริง นะโลภะทั้งนั้นเลยเนี่ย
ต้องยกระดับนะครับ
ฮะ
อืม
<laughs>
เนี่ย
เขาให้คะแนนแล้วนะ
ให้คะแนน คะแนน
เขาให้คะแนนแล้ว กำลังพูดถึงเรื่องของบุญของบาป ทีนี้บุญบาปเนี่ยเขามีหน้าที่ในการทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หน้าที่ของเขาเรียกว่ากิจจะจตุกะใช่ไหม
ใช่ครับ
กิจ กิจก็คือหน้าที่มีสี่อย่าง สี่มีอะไรมั่ง ชนะกะกรรม กรรมที่ทำให้วิบากเกิดขึ้นใช่ไหม
ครับ
อืม นะ อันเนี้ยต้องมีโลภะด้วยนะ แต่ว่าต้องมีของดีด้วยนะ อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ อุปถัมภกกรรมนะ กรรมที่ช่วยหนุนกรรมใช่ไหมคะ เขาหนุนกันเนาะ มีอะไรอีกคะ
ปฏิละ
อุป ปีละกกรรมใช่ไหม แปลว่า
กรรม
กรรมที่
เบียดเบียน
เบียดเบียนกรรมอื่นๆหรือ
ครับ
หรือเบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากกรรมอื่นๆใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งคือ
อุปฆาตกรรม
อุปฆาตกกรรมใช่ไหม แปลว่า
ตัดรอน
กรรมที่เข้าไปตัดรอนกรรมอื่นๆใช่ไหม หรือว่ากับตัดรอนกรรมที่แบบว่าบุญตัดบุญก็ได้ เรียกว่ากรรมตัดกรรมใช่ไหม
อ๋อ ใช่
เคยได้ยินมานานเนาะพวกเราเนี่ย ถ้าไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาเรื่องของกรรมจตุกะ ในเรื่องของอภิธรรมตรงนี้เนี่ยนะ เราก็ไม่สามารถหรอกว่ากรรมตัดกรรมมันเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ เนาะ เรื่องที่เราพูดกันทิ้งเอาไว้เป็นเรื่องของกรรมตัดกรรมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ต่อเนาะ เดี๋ยวเราต่อในเรื่องของอุปฆาตกกรรมนะ เวลาที่ยังเหลืออยู่นี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องกรรมตัดกรรมกัน
ครับอาจารย์ครับถาม
ค่ะ
บุคคลที่มีทิฏฐิและมานะในตัวเนี่ยลักษณะ
บุคคลที่มีทิฏฐิกับมานะในตัว
ใช่ครับ ลักษณะบุคคลนั้นเป็นเช่นไร
ลักษณะของบุคคลนั้นเป็นเช่นไรบางทีมันฝัง
โดย โดยกายภาพที่เรามองเห็นตา
ถ้าเรามองเห็นใช่ไหมคะ เขาจะเย่อหยิ่งเนาะ หยิ่ง ค่อนข้างจะหยิ่ง เพราะว่ามีตัวตนเนาะ ทิฏฐิก็คือตัวตนนะ
อืม
ทิฏฐิก็คือสักกายทิฏฐินะ
อืม
สักกายทิฏฐิตรงเนี้ยบอกว่าฉัน อย่างเงี้ยนะ
อืม
เธอ อย่างเงี้ย เขา อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทิฏฐิเขาจะพูดอย่างนี้
อืม ครับ
ถ้าตัวของเราเนี่ยต้องกลับมาดูตัวเองนะ
ครับ
ว่าถ้าเราบอกว่าฉัน อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ถ้าเราบอกว่าเขา ถ้าบอกแบบจิกๆหน่อยนะ เออ ถ้าจิกๆหน่อย <laughs> แล้วก็มานะนี่ก็ก็เปรียบเทียบใช่ไหม
ครับอืม ครับ
มานะเป็นลักษณะของเปรียบเทียบว่าฉันดีกว่าเธอ
อื
เธอดีกว่าฉัน
ม
เราสองคนมีความเสมอกันทุกอย่าง
อ๋อ
อืม มานะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ อย่างเช่นว่าฉันดีกว่าเธอนะเนี่ย หมายถึงว่าหน้าที่การงานฉันดีกว่าเธอทุกอย่าง เห็นไหม มานะขึ้น อันนี้อีโก้พวกนี้นะ เอ่อ ที่เขาเป็นภาษาอังกฤษนะ
อืม ครับ
เออ นั่นแหละ ทิฏฐิกับมานะนี่แหละ โดยมากก็แบบก็เป็นพวกที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอีโก้อะไรนะ ม
อืมี
ตัวตนสูง ยิ่งมีหน้าที่ตำแหน่งการงาน นะ มีคนนับหน้าถือตามากๆเนี่ย เห็นไหม ตัวเนี้ย มันจะค่อยๆคืบคลานกินใจ มันทำให้บุคคลนั้นไม่รู้สึกตัวเลยนะ เพราะว่าสังคมสิ่งแวดล้อมทำให้เขามีอาการแบบนั้น แต่ถามว่าตัวเขามีอยู่ไหม เป็นขันธสันดาน เพราะทิฏฐานุสัย
อืม
ทิฏฐิเป็นอนุสัย เห็นไหม มานะ มานานุสัย มานะเป็นอนุสัย พวกนี้มันอยู่ในขันธสันดานอยู่แล้ว เมื่อมันมีอยู่แล้วเนี่ย มันมีเหมือนกับว่ามีเหตุปัจจัยกระตุ้นให้อีก ในเรื่องของการที่ว่า อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ อย่างว่าบางคนเนี่ย ไม่ได้โอกาสตั้งแต่เด็ก
อื
อันนี้เราพูดถึงทั่วไปเลยนะ
ม ครับครับ
เออ ไม่ได้โอกาสตั้งแต่เด็ก การเรียนการศึกษาความเป็นอยู่ปัจจัยสี่ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคพวกนี้นะ บกพร่อง บกพร่องทุกอย่าง แล้วบางคนเนี่ยนะ พ่อมีแม่ไม่มี บางคนแม่มีพ่อไม่มี อย่างเงี้ยนะ เกิดเหลื่อมล้ำทางสังคมเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เด็กคนเนี้ยจะเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้
อืม
เพราะว่าสิ่งแวดล้อมของเขาเวลาเขาอยู่ในชุมชนนั้นนะ ชุมชนจะต้องเหมือนกับพูดนะ พูด เพราะว่าความที่ขาดความรู้ ขาดความรู้จึงเอาความการขาดนั่นแหละ เอาไปเสียดแทง ใช้คำพูดทำให้เด็กเกิดความเก็บกด เก็บเอาไว้กดเอาไว้ เก็บคำพูดแล้วก็กดคำพูดนั้นเอาไว้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งมา เขาจะต้องต่อสู้ ต่อสู้กับสิ่งที่เคยสบประมาทเขาไว้ เนี่ยแต่เขาก็ทำได้ ตอนที่เขาทำได้เพราะว่าเขามีแรงกระตุ้น จากคำพูดของคนเหล่านั้น สิ่งแวดล้อมเหล่านั้น
อืม
ทำให้เขายกระดับตัวเองขึ้นมา แต่ มานะทิฏฐิของเขามีกำลังละ
อืม
ถ้ามานะทิฏฐิไม่มีกำลังเขาจะไม่กระตุ้นตัวเองให้ตัวเองก้าวขึ้นมาได้ เมื่อตัวเองก้าวขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้ว นะ มาทำหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นการงานที่อาจจะแบบบกพร่องในเรื่องของการเรียนการรู้ การศึกษาประถมมัธยมอะไรก็ว่าไป ในช่วงหนึ่งของชีวิต เมื่อเขามีชีวิตมา เขาก็ต้องขวนขวาย ที่จะเรียนให้ได้ เห็นไหม เมื่อเขาขวนขวายเรียนให้ได้แล้ว ปรากฏว่า มานะทิฏฐิของเขาเจริญขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้อาจารย์พูดทั่วไปนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ในส่วนของสภาวธรรม ทีนี้ หลังจากนั้นถ้าเขามีหน้าที่การงานถึงระดับผู้บริหาร แล้วเป็นผู้บริหารระดับใหญ่ นะ ก็เป็นระดับใหญ่เลย หน้าที่ตำแหน่งที่บัญญัติกันขึ้นมา ว่าบุคคลนี้จะต้องเหลื่อมล้ำ เพราะว่าการงานเขาสูงขึ้น แต่ว่าภูมิหลังของเขาเนี่ยเขาปิดเงียบไว้ก่อน เขากลัว ภูมิหลังเนี่ยเขาต้องเก็บ เพราะว่าการที่เราจะเป็นใหญ่ขึ้นขนาดนี้ แล้วมีคนนับหน้าถือตาขนาดนี้เนี่ย ใช่ไหม เป็นเรื่องที่ก่อร่างสร้างขึ้นมากว่าจะได้ เมื่อก่อร่างสร้างขึ้นมากว่าจะได้ เมื่อได้มาแล้วเนี่ย ต้องรักษาสิ่งที่ได้เนี่ย ด้วยอีก ด้วยความแบบมีมานะทิฏฐิ ให้มากที่สุด แต่ภูมิหลังจะเป็นยังไงนั่นน่ะ ยังเก็บเอาไว้อยู่ เพราะมันกดเอาไว้ตั้งนานแล้ว ปล่อยออกมาในรูปแบบของการที่ฉันจะต้องใหญ่ให้ได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นน่ะ บังคับให้ฉันใหญ่ แต่เขาไม่ได้แบบมองคนเหล่านั้นเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนให้เขาใหญ่นะ เขาจะเพ่งโทษ เขาจะเกิดการเพ่งโทษว่า เพราะพวกเธอนั่นแหละ สบประมาทฉัน วันใดวันหนึ่งฉันจะขับรถที่มีราคาหลายล้าน ไปโฉบเฉี่ยวแถวนั้น อย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้คือมานะทิฏฐิเกิดขึ้นมา โดยที่เขาเกิดมาด้วยอำนาจของการที่ขาด ขาดแล้วเขาต้องหาอะไรอุดเข้าไปใช่ไหม
ครับครับครับ
สิ่งที่จะอุดเข้าไปได้ก็คือหน้าที่ตำแหน่งการงาน การศึกษาที่เขาพยายามขวนขวายให้ได้ ถามว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองอยู่รอดไหม อยู่รอดนะ ส่วนของปัจจัยสี่เนี่ยมันเริ่มมาละนะ ส่วนเงินทองหน้าที่ตำแหน่งคนที่เป็นบริวาร แต่บางคนเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตก็จริง แต่บริวารเนี่ยเสีย บริวารเสียหาย เพราะว่าเรียกบริวารวิบัติ มันเกี่ยวกับเรื่องของกรรมเหมือนกันนะ บุญกรรม บุญนำกรรมแต่ง เพราะฉะนั้นถ้าแต่ง แต่งแต้มขึ้นมาแล้ว ถ้าหากว่าตัวเองเคยมีอุปนิสัยแบบไหนอย่างไรมาก่อน ย้อนอดีตกลับไป ถ้าตัวเองมีสิบชาติที่ผ่านมา และตัวเองทำกรรมเรื่องของสิ่งไม่ดีเอาไว้ ทานก็ไม่ค่อยให้ ศีลก็ไม่ค่อยรักษา ภาวนาก็ไม่ได้เจริญ อปจายนะก็ไม่ค่อยอ่อนน้อมถ่อมตนกับใคร กระด้าง กระเดื่อง เวยาวัจจะก็แทบจะไม่ขวนขวายช่วยเหลือใครเลย ธรรมสวนะปฏิปตา ธรรมสวนะธรรมเทศนา ไม่มี และทิฏฐุชุกัมมะก็คือความเห็นถูกเห็นงาม มันมาจากไหน มันมาไม่ได้ ฉะนั้นก็สะสมเรื่องของโลภะโทสะโมหะ เหมือนที่อาจารย์เกริ่นไปตะกี้นะ นำมาตะกี้ ก็คือคนเหล่านี้เนี่ยนะ ไปทำเรื่องอะไรสารพัดอย่างเมื่อสิบชาติมา แต่ว่าก็มีสิบชาติที่ผ่านมานั่นแหละ เขาก็ทำความดีด้วยเหมือนกัน แต่โดยมากก็จะทำบุญด้วยความไม่มีปัญญา ทำบุญทีเขาก็บอกว่าชาติหน้าฉันใด ขอให้มีกินมีใช้ แค่นั้น ขอให้มีเกิดมาได้มีกินมีใช้ ขอให้อยู่ดีมีสุขเนี่ย เขาก็หวังนี้เพราะว่าในสิ่งที่เขาปรารถนานั้นน่ะ ต้องย้อนกลับไปมันหลายภพหลายชาติเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างแค่ชาติเดียว ที่แบบว่าการทำบุญทำกุศลของเขาแทบไม่มีเลย นะ ถ้าจะมีก็คือแบบเอาหน้า ทำแบบว่ามีคนมาชวน กลัวเสียหน้าก็ทำ นะ อันเนี้ยสำคัญ ทำด้วยความไม่มีปัญญา ทำด้วยความที่แบบว่าสิ่งแวดล้อมนำไป พวกนี้ทำให้มานะทิฏฐิเกิดขึ้นมาได้ เพราะว่าเหตุปัจจัยที่ทำมาเมื่อสิบชาติที่ผ่านมานั่นนะ ทั้งของดีของไม่ดีมันส่งผลมา และถ้าหากว่าชาตินี้เป็นชาติที่สิบเอ็ด ส่งไหมเขาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย บุญโขแค่ไหนล่ะ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นคนบุญมากเลย แต่กลายเป็นว่าเอาความเป็นมนุษย์ของตัวเองอะ เอามาประมาทอีกรอบหนึ่ง โดยการที่อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ มีเงินมีทองมีหน้าที่มีตำแหน่ง มีปัจจัยสี่พร้อมเพรียงแล้ว ความที่ตัวเองไม่ไม่ค่อยจะรักษาศีลเอาไว้ มีเงินมากมายแค่ไหนก็เอาไปกินไปเล่นไปสารพัดอย่าง ในเรื่องอบายมุขมากมายเหลือเกินใช่ไหม เมื่อเอาไปอบายมุขอย่างนั้นเนี่ย สะสมเรื่องพวกนั้นไป นะ และทุนรอนที่ตัวเองได้มาเนี่ย เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยมันค่อยๆร่อยหรอไป แทนที่ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมาแล้ว น้อมกลับไปนึกถึงตอนที่เองตัวเองลำบาก ใช่ไหม นึกไม่เป็น ไปเจอป่าปมิตร ไม่ได้เจอกัลยาณมิตร ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ย จะต้องไปคลุกคลีกับป่าปมิตรโดยมาก แต่ถ้าหากว่าเขายังมีบุญมีกุศลอยู่ เขามีกัลยาณมิตรมาเกื้อหนุนเขา เขาก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ เพราะกัลยาณมิตรจะให้ประโยชน์ในเรื่องของการให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา ในบุญกิริยาวัตถุสิบ เรื่องพวกนี้เดี๋ยวเราต้องได้ไปเข้าไปเรียนนะคะ เพียงแต่ว่าอาจารย์พูดนะ พูดในตรงนี้นะ ช่วงเช้าเนี่ยเวลามันมีไม่มากแล้วค่ะนะ มีเรื่องคำถามเข้ามา คนทางบ้านเขาก็จะได้รู้ด้วย อาจจะได้ต่อยอดในช่วงบ่ายอีกนะ ที่คุณเอกถามนะ ว่าผู้ที่มีนิทิฏฐิกับมานะเนี่ยนะ เราจะมองทางกายภาพ เราจะมองเห็นเขาเนี่ยมองได้อย่างไร ตรงนี้เนี่ย ถ้าเขาเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมา บางคนเนี่ย เขาอาจจะไม่พูดนะ เขาอาจจะไม่พูด แต่การกระทำของเขาทำให้เรารู้ว่าเขาหยิ่ง เขาจองหอง หยิ่งจองหองนี่เป็นเรื่องของมานะ เป็นเรื่องของโทสะเกิดขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าใครถือตัวถือตนนะ เป็นใหญ่เป็นโตแล้วเนี่ย นะไม่มีก็เรียกว่าคุณธรรมแทบจะไม่มีในใจเลยเนี่ย อันเนี้ยเราต้องสังเกตได้ นะ ก็คิดว่าพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาใช่ไหมมากันเยอะแยะละ จนวันนี้เนี่ยเราจะได้เจอคนประเภทแบบนั้นก็เยอะ และตัวเราเองนะเราต้องมาสังเกตตัวเราด้วยนะ ถ้าเราเรียนธรรมะเราจะต้องมาตัวสังเกตตัวเองด้วยว่า มานะทิฏฐิเนี่ยเกิดขึ้นกับใจของตัวเองในวันหนึ่งเท่าไหร่ ต้องมีความอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนมีอะโลภะอะโทสะอะโมหะให้มาก โดยเฉพาะอะโลภะอะโทสะมันตีคู่กันมาอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราคิดจะให้อะไรใคร ต้องมีความเมตตาเกิดขึ้นมาด้วยเพราะเรามีศรัทธาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อไปมันจะก้าวขึ้นไปสู่ของการที่มีปัญญาเข้ามาช่วยด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราสังเกตใส่ใจเนาะ ยังไงยังไงก็แล้วแต่เรามองผู้อื่น ย้อนกลับมามองตัวเองเหมือนท่านได้กล่าวเป็นสำนวนว่าดูหนังดูละครย้อนดูตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าถ้าเรามองอย่างนั้นก็คือบุคคลข้างนอกภายนอกนั่นแหละเหมือนเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ เป็นชีวิตของเขาอะเป็นภาพยนตร์ของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งเรามองเขาแล้วเนี่ยเราก็